จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะถึงสองรอบ ถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซล ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของนิเคอิที่เราให้ไป วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนเนาะจ้ะว่าทั้งสองรอบออกตัวใด กลับไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะรอบเช้าก็ให้ไป ฟันศูนย์วิ่งรูดเก้ากับศูนย์ผลที่ออกมาบนออก แปดหกสองล่างออกเก้าหกจ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดเก้าก็ออกเก้าหก แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะตรงๆเนาะจ้ะก็ออกเก้าหก ก็ให้เก้าหกกันไป เป็นจังไดแน่นอจากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับรอบเช้าเฮาก็แตกล่างกันไปเนาะจ้ะเนาะเป็นสองตัวเน้น กะเบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลรอบบ่ายว่าออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟันสี่วิ่งรูดหากับสี่ผลที่ออกมาบนออกห้าแปดเจ็ด ล่างออกสองหนึ่งจ้ะเฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว วิ่งหาเนาะจ้ะก็ออกห้าแปดเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ เป็นจังไดแน่นอจากผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนจะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทาง หวยหุ้นนิเคอิของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน ขอไป ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นแปด กับเด่นเก้า ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันแปด วิ่งรูดก็ให้เก้ากับแปด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะที่เราให้ไปก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า สำหรับแนวทางรอบบ่ายเนาะกลับไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะ ก็ให้เด่นหนึ่ง กับเด่นสอง ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหนึ่ง วิ่งรูดก็ให้สองกับหนึ่ง ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ สองสาม สองสี่ สองห้า สองหกจ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนกันไปแล้วเนาะจ้ะ ถึงสองรอบถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเราจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เราคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า